สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผม อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าสำหรับช่องทางการติดต่อก็เหมือนเคยเลยนะครับพี่ๆครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับผมพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้แล้วก็สามารถ โทรได้นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการพิเศษก่อนเลยนะครับผมรายการพิเศษจะเป็นมีดหมอหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนี่นะมีดหมอหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆครับ นี่นะครับผมมีดหมอหลวงปู่สุขนะ รายการนี้นะครับเป็นรายการพิเศษของ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผมของ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะน้องเปิดราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับพี่ๆครับหกร้อยบาทรวมส่งนะครับเดี๋ยวน้องไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผมมีดเป็นน้องขอเป็นรายการพิเศษแล้วกันเนาะครับผมจะได้อ่าไม่สับสนไม่งงนะครับผมเดี๋ยวลองไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อรุ่นเก้ายอดเลี่ยมกรอบสามห่วงนะครับผมเลี่ยมสามห่วงนะครับเหรียญหลวงพ่อยุ่นอ่าหลวงพ่อรุ่นขออภัยด้วยนะครับหลวงพ่อรุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันนะครับนี่นะด้านหลังประมาณนี้เลยเป็นยันนะครับพี่ๆครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมน้องเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมไปกันต่อที่รายการที่สองนะครับผมจะเป็นพระกิ่งเปาเรศนะครับผมพิมพ์ห่มจีวรนะครับผมนี่นะพระกิ่งเปาเรศพิมพ์ห่มจีวรนะครับรายการที่สองนะครับพี่ๆครับรายการที่สองน้องเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกัน นะครับผมเช่นเดียวกันเลยนะครับผมต่อที่รายการที่สามนะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่นะปีศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆครับเป็นปีศูนย์เจ็ดรุ่นหนึ่งนะครับนี่นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับรายการนี้รายการที่สามนะครับผมน้องเปิดสามร้อยบาทนะครับผมต่อที่รายการที่สี่นะครับผมจะเป็นเหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะครับผมเหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับวัดหนองโพนะครับด้านหลังเป็นยันห้านะครับผม ขออนุญาตซูม นี่เลยไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยจับ นี่นะครับเอาไหมนะ ปึ๊บนี่นะครับผมเหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าเห็นรูปไม่ชัดสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สี่นะครับต่อที่รายการที่ห้านะครับผมจะเป็นเหรียญอี้กอฮงนะครับผมนี่นะเหรียญอี้กอฮงนะครับผมจะเป็นราหูอมจันทร์ซ้ายขวานะอันนี้จะเป็นเหรียญอ่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเขาไปของหวยถูกกันเยอะนะครับผมนี่นะเหรียญอี้กอฮงนะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมเหรียญอี้กอฮงนะครับต่อที่รายการที่ห้านะครับผมอ่ารายการที่หกนะครับเหรียญอี้กอฮงรายการที่ห้านะครับและจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่หกนะครับผมด้านหลังยันสีนะหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนังนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับรายการนี้นะครับผมรายการที่หกนะครับนี่นะครับรายการที่หกเลย รายการละสามร้อยบาทนะครับผมต่อไปรายการที่เจ็ดอุ้ยขออภัยด้วยนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับนี่นะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับนี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดรายการละสามร้อยบาทนะครับผมหลังจากนี้ไปรายการที่แปด ตั้งแต่รายการที่แปดไปรายการละสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องชายคนนี้หน่อยนะครับอ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะเลยนะต่อที่รายการที่แปดนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเป็นพระเปลือยนะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดนะ ต่อที่รายการที่เก้านะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมสารานะครับผมธรรมสารานะเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้านะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมตั้งแต่รายการที่แปดมาสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทุกรายการนะครับผมต่อที่รายการที่สิบเลยนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับผมนี่นะเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับผมเป็นเหรียญอ่าไตรมาสนะครับผมเหรียญไตรมาสออกปีหนึ่งสองนะครับผิวแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมรายการที่สิบนะครับต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์สองหน้านะครับผมนี่นะเป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์สองหน้านะครับนี่ใต้ฐานก็ใต้ฐานอุดมวลสารด้วยนะครับผม จะไม่มีกิ่งนะครับผมเขย่าแล้วไม่มีกิ่งนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมพี่ๆครับรายการที่สิบเอ็ดเลยต่อที่รายการที่สิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองจะเป็นพระกิ่งวังหน้านะครับผมปางอุ้มบาทนะจะเป็นปางอุ้มบาทกิ่งวังหน้านะครับนี่นะ นี่นะครับผมกิ่งวังหน้านะครับผมปางอุ้มบาทนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าก่อนนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกิ่งวังหน้านะครับรายการนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับรายการที่สิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่สิบสามเลยนะครับผมรายการที่สิบสามผมต้องซูมออกแล้วล่ะเพราะว่าเป็นเรียมมาสององค์นะครับผมหลวงพ่อปานขี่หนุมานกับขี่ไก่นะครับผมสององค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทคุ้มไหมครับพี่ๆครับอ่ะพี่ๆอาจจะเอาไปแกะแล้วก็เรียมใหม่ได้นะครับผม อาจจะเอาไปแกะแล้วเลี่ยมใหม่ได้นะครับผมคุ้มค่ามากเลยนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อที่รายการที่สิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะเหรียญหลวงพ่อขอมนะครับผมพี่พี่ เอฟ ซี ครับรายการนี้หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงงัวนะครับผมร้อยปีนะครับผมร้อยปีด้านหลังเป็นยันห้าเลี่ยมสวยๆนะคมๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่นะครับต่อที่รายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะครับผมผมต้องซูมเข้าอีกใช่ไหมนี่นะเหรียญหลวงพ่อตาบนะ รายการที่สิบห้านะครับผมวัดมะขามเลียงหลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงนะครับผม พี พี เอฟ ซี นะครับถ้าเข้ามาแล้วยังรูปยังไม่ชัดหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์น้องชายคนนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวน้องจะส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับผมรายการนี้รายการที่สิบห้านะครับ ต่อที่รายการที่สิบหกนะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมนี่นะเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมออกวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับผมออกวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับพี่ๆครับรายการมีมีรอยเจิมมาด้วยนะตรงมุมนี้จะมีรอยเจิมซ้ายขวาเลยนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ รายการนี้รายการที่สิบหกนะครับอ่ะต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะผมขออนุญาตเปิดเป็นพระปิตานะอันนี้ผมไม่ทราบที่เลยแต่เป็นเนื้อโลหะแน่นอนนะครับผมไม่ใช่เนื้อผงนะครับพี่ๆครับไม่ใช่เนื้อผงนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการที่สิบแปดนะครับผม รายการที่สิบแปดหลวงพ่อเงินนะครับผมโอ้โหนี่อาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมนี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนี่นะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับผมรายการนี้รายการที่สิบ แปดนะครับต่อที่รายการที่สิบเก้าจะเป็นพระกิ่งนะครับผมจะเป็นพระกิ่งนะ มีกิ่งไหม อ๋อไม่มีกิ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะ น่าจะออกวัดสุทัศน์นะครับผมน่าจะออกวัดสุทัศน์นะพิมพ์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับ โอ้ยซูมเข้าไปใกล้ๆเลยถ้าอย่างเงี้ยสวยปี๊ดจีจ๊าดนะครับผมต่อที่รายการที่ยี่สิบนะครับผมจะเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นปางลีลาเม็ดขนุนนะครับผมปางลีลาเม็ดขนุนนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบสามเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับทันไหมครับจะเป็นสมเด็จอ่าไม่ใช่สมเด็จขออภัยด้วยนะครับผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดอ่าระหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับผมมีอ่าน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับผม ต่อที่รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทับนะครับผมนี่นะ นี่หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมปางซ่อนหานะมีรอยเจิมด้านหลังด้วยนะครับผมเป็นเนื้อเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมนี่นะ รายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมจะเป็นพระกิ่งนะครับผมเป็นพระกิ่งหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับผมกิ่งหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นคำข้าวนะครับผมจะเป็นคำข้าวอ่าพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับผมนี่นะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นคำข้าวนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับผมองค์นี้สวยมากเลยนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม ด้านหลังเป็นรอ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่เลยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับอันนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะเนื้อแก่งๆแบบ เลยนะครับ ต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดนะครับผมจะเป็นปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้านะครับผมเรียมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อรีนะครับผมหลวงพ่อรีนะ นี่นะครับ ใบโพหลวงพ่อรีนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบ เก้านะครับผมรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อที่รายการที่สามสิบนะครับผมปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบนะครับผมมีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับนี่นะครับมีรอยจานหลวงปู่ด้านหลังด้วยนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบนะครับผมรายการที่สามสิบนะครับต่อที่รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียระวัดบ้านด่านนะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับต่อที่รายการที่สามสิบสองนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับผมพระครูรอดนะครับผมรายการที่สามสิบสองนะครับผมพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทันไหมเอ่ยถ้าไม่ทันก็ add ไลน์ได้เลยนะครับผมรายการที่สามสิบสองนะครับผม ต่อที่รายการที่สามสิบสามนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไกรทองนะครับผมหลวงพ่อไกรทองนะครับผมวัดอ่าวัดบ้านพานนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับผมนี่นะวัดบ้านพานนะครับผมหลวงพ่อไกรทองนะครับผมรายการที่สามสิบสามนะครับต่อที่รายการที่สามสิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการที่สามสิบอ่ะขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับอ่ะออกวัดหนองโรมนะพี่ๆนะออกวัดหนองโรมไม่ได้ออกวัดบ้านจานนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบสี่นะครับผมรายการที่สามสิบสี่นะต่อที่รายการที่สามสิบห้านะครับผมจะเป็นพระกิ่ง นี่นะครับรายการที่สามสิบห้าจะเป็นกิ่งมารสะดุ้งนะครับผมจะเป็นพระกิ่งมารสะดุ้งนะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อคูณนะ นี่นะ อ๋อไม่ใช่ครับจะเป็นพระกิ่งมารสะดุ้งหลวงปู่บุญมานะครับผมนี่นะหลวงปู่บุญมานะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบห้านะครับผมรายการที่สามสิบห้านะครับต่อกันที่รายการที่สามสิบหกนะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับผมรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อพรหมใต้ฐานตอกโคดระฆังนะครับผมใต้ฐานเกาะตอกโคดระฆังนะครับผมรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับต่อที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมนี่นะเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับ ออกปีสามเจ็ดนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้นะครับผมเหรียญนี้รายการที่สามสิบ เจ็ดด้วยนะครับผมออกปีสามเจ็ดแล้วก็รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมอะไรจะตรงประมาณนั้นนะครับผมต่อที่รายการที่สามสิบ แปดนะครับผมรายการที่สามสิบแปดนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมเป็นเหรียญ ครูอาศิษย์กับอาจารย์นะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบแปดนะครับต่อที่รายการที่สามสิบเก้านะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรร่างหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับเหรียญเจริญพรร่างหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับต่อที่รายการที่สี่สิบเลยนะครับผมรายการที่สี่สิบครับพี่ๆครับจะเป็นพระกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมนี่นะหลวงปู่หมุนนะครับผมเป็นพระกิ่งจักรพรรดินะครับผมเป็นพระกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับรายการที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญปู่สวงนะครับผมเหรียญหลวงปู่สวงนะครับผมนี่นะเทวดาเดินดินนะครับกล้องไม่ค่อยจับสักเท่าไหร่นี่เหรียญหลวงปู่สวงนะครับนี่ด้านหลัง นี่นะเทวดาเดินดินนะครับผมยิ้มรับทรัพย์นะครับผมนี่นะวัดไผ่พัฒนานะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับต่อที่รายการที่สี่สิบสองนะครับผม ขออภัยแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตแกะถุงแป๊บหนึ่งนะครับผมรายการที่สี่สิบสองนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่สี่สิบสามนะครับผมสี่สิบสามจะเป็นเหรียญอารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบ สามนะครับผมรายการที่สี่สิบสามนะครับต่อที่รายการที่สี่สิบสี่เลยนะครับผม รายการที่สี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับผมนี่นะรายการที่สี่สิบสี่นะครับ รายการต่อไปนะครับผมรายการที่สี่สิบห้านะครับผมรายการที่สี่สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับนี่นะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบห้านะครับต่อที่รายการที่สี่สิบหกนะครับผมจะเป็นยอดขุนพลซุ้มประตู แก้วนะครับผมยอดขุนพลเป็นอาพระเนื้อชินนะครับผมเป็นพระกุเป็นพระกรุเนื้อชินโบราณนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับรายการที่สี่สิบหกนะครับผมรายการที่สี่สิบหกนะครับ ต่อที่รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมสี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์มั่น กล้องไม่จับเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับนี่นะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบ เจ็ดนะครับผมรายการที่สี่สิบเจ็ดนะนี่นะครับผมเป็นเหรียญย้อนยุคครับพี่ๆครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการที่สี่สิบแปดนะครับผมจะเป็นพระ จะเป็นพระ พิมพ์ดีดน้ำมนต์นะพี่ๆนะพิมพ์ดีดน้ำมนต์แต่ไม่มีกิ่งนะครับผมตอนแรกผมนึกว่ามีกิ่งนะไม่มีกิ่งนะรายการนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับรายการที่สี่สิบ แปดนะครับผมรายการที่สี่สิบแปดนะครับต่อที่รายการที่สี่สิบเก้านะครับผมรายการที่สี่สิบเก้าจะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมเสาห้านะครับผมออกปีสองหกใต้ร่มเย็นนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบ เก้านะครับผมรายการที่สี่สิบเก้านะครับ รายการต่อไปนะครับผมรายการที่ห้าสิบนะครับผมจะเป็นพระเชียงรุ้งนะครับผมนี่นะเป็นเชียงรุ้งนะมีเชียงรุ้งเชียงแสนนะครับผมโอ้นี่เป็นพระเชียงรุ้งนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่ห้าสิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอของช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมมีทั้งหมดห้าสิบรายการนะครับผมรายการที่หนึ่งถึงรายการที่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เจ็ดนะครับผมสามร้อยบาทที่ต่างจากที่เจ็ดไปแล้วถึงห้าสิบรายการละสองร้อยห้าสิบบาท พี่ พี เอฟ ซี ไม่งงเนาะแต่ผมจำได้ไม่เป็นไรครับผมนี่นะครับช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าช่องมงคลพระเครื่องสวัสดีครับ